เนื่องจากเนี่ยฮะเป็นคลิปที่ผมพากย์ครั้งแรกนะฮะถ้าจะมีหาเหวอะไรมาบอกกล่าวก็ comment มาได้นะใต้คลิปไอสัตว์
You're watching Disney Junior on YouTube.
แม่อีดวกเสร็จแล้วเหรอวะ และใส่น้ำหอมอย่างนั้นไปเดทที่ไหนวะ อยู่ตรงนี้นะ ทำไมหมาไม่โง่จังวะ น้ำมาแล้ว ทำหน้าโง่พ่อมึงดิ นั่นแดกอีก <laughs> ฮ่าฮ่าควาย นะ แน่สนุกสนาน มันก็แค่ฟองเองนะ ถ้าฟองสบู่มันจะทำให้มึงสนุกมากขนาดนี้นะถ้างั้นกูใส่เพิ่มดีกว่าไหมเนี่ยฮะน่าจะสนุกกว่านี้ เออ ใส่แม่งเข้าไป กูถูให้ เออเออชิบหายแล้วเยอะเกินแม่งเลย ไอ้ นั่น มีอย่างงี้ด้วยยัดแม่งเข้าไป เดี๋ยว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 กูไปช่วยนะแป๊บโอเค อืม ชาตินี้แม่งจะได้ไหมเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยอ่ะ อ่ะ ไอ้ นี่แน่แม่งโง่ทั้งหมาทั้งเป็ดนั่นแหละ เอ้ยมันกระโดดกูเข้าไปด้วยสิชิบหายแล้วแม่งคันฮ่าฮ่า เอ้ยไอหมาโง่ไปเรียกใครมาช่วยกูหน่อยเซ่มันจักกะเจ้วะ ฮะควาย อยากแดกแมวจังเลยจับแดกเลยดีไหมนี่ อะไรเหรอเจ้าบูโต ฟองสบู่แล้วมันเกี่ยวเฮี้ยอะไรกับกูวะ นั่น โอ้แย่จังเลยถ้างั้นมึงจับแมวแดกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูไปช่วยอีสองตัวนั้นก่อนนะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเชี่ยช่วยกูด้วย เร็วหน่อยมันเข้ามาในรูตูดกูแล้วเนี่ยชิบหาย โอ้ต้องหาใครมาช่วยจัดการไอ้ฟองสบู่ โอ้ถ้างั้นก็ไปติดตามต่อในคลิปหน้านะและถ้าใครอยากดูก็กด subscribe ด้วย